เบอร์ สามสิบเอ็ด เอ็น ของเนื้อ glow เนี่ยโทนสีจะมีความสว่างกว่าเบอร์ สามสิบห้า เอ็น เนื้อ matte นะคะ เขาจะช่วยเรื่องการกระจายแสงนะทำให้ผิวเราอะดูมีความผ่องขึ้นนะคะ
cushion รุ่นนี้เวลาออกแดดแล้วผิวสวย
เลอะแมสหรือเปล่านะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันในช่อง Licktga นะคะ วันนี้ก็จะมาทดลองใช้ cushion ของ LANEIGE เนื้อ glow กันบ้างนะคะ หลังจากที่ได้ทำคลิปลองเนื้อ matte ไปแล้วนะ เพื่อนๆสามารถย้อนดูกันได้นะคะ วันนี้เราก็จะมาลองเนื้อ glow กันบ้างนะ ก็สำหรับเนื้อ glow เนี่ยลิกซื้อเป็นสี สามสิบเอ็ด เอ็น Brown มานะคะ เพราะว่ามีความลังเลระหว่างเบอร์ สามสิบห้า เอ็น นะ ก็เลยซื้อมาลองสองสีเลยนะ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูกันในคลิปนี้ด้วยนะคะว่าสีมีความแตกต่างกันประมาณไหนนะ เนื้อ glow เนี่ยเขาจะมีค่า เอส พี เอฟ อยู่ที่ ห้าสิบ บวก พี เอ สาม บวกนะคะ จะมีความแตกต่างกับเนื้อ matte นิดนึง เพราะว่าเนื้อ matte เนี่ยจะมี เอส พี เอฟ อยู่ที่ สี่สิบสอง พี เอ สอง บวกนะคะคำเคลมของเขาเลยคือเขาเป็น cushion เนื้อ glow ที่ให้ความปกปิดปานกลาง เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะ แล้วก็ให้ผิวเป็นธรรมชาติ ให้ความฉ่ำวาวในแบบของสาวเกาหลี มี diamond dust ที่ช่วยเรื่องการกระจายแสงกับผิวนะ จะมีการผสมอยู่ในรูปแบบของเหลวนะคะ แล้วก็มีเฉดสีที่เรื่องแต่โทนสว่างถึงโทนเข้มสุดเลยนะสำหรับเนื้อ glow เนี่ยโทนสีเข้มสุดของเขาคือเบอร์ สามสิบห้า เอ็น นะคะ แต่ว่าลิกซื้อเป็นเบอร์ สามสิบเอ็ด เอ็น มาสำหรับเนื้อ glow เนี่ยคุณสมบัติหลักๆของเขามันจะคล้ายๆกับเนื้อ matte ตรงที่ว่าเขาจะมีนวัตกรรมอะค่ะที่ช่วยป้องกันผิวจากแสงสีฟ้าหรือว่า blue light นะคะ คือแสงที่เราเจอกันจากแสงจากคอมพิวเตอร์หรือว่าแสงจากมือถือ ราคาเนื้อ glow นะคะอยู่ที่กล่องละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มาพร้อม refill เหมือนกันเลยนะตลับน่ารักมาก โทนสีแบบว่าชมพูแบบนูดๆนะคะ แนวพาสเทลนะ ด้านในนะคะ ก็จะมี refill แบบนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ส่วนประกอบหลักๆเลยอ่ะมันจะช่วยเรื่องให้ความชุ่มชื้นกับผิวด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้จะมีน้ำหอมด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวลิชอบกลิ่นน้ำหอมของ cushion LANEIGE เนื้อ matte มากๆเลย ต้องมาดูเนื้อ glow ว่ากลิ่นมันมีความต่างกันประมาณไหนสำหรับเนื้อ glow เนี่ยตลับของเขาจะเป็นโทนสีชมพูนูดนะคะ จะแตกต่างกับเนื้อ matte ที่เป็นโทนสีเขียวมิ้นท์พาสเทลนะ ด้านหลังก็ไม่มีเลยนะคะ เป็นแพ็กเกจเรียบๆเลย จะมีข้างหน้าที่แบบสกรีนโลโก้ว่า LANEIGE แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีให้เรากดเปิดแบบนี้ นี่มีกระจกมาให้พร้อมนะคะ แล้วก็ มีแบบพับ cushion พับของเนื้อ matte นะคะจะเห็นนะคะว่าจะมีเป็นรูๆนะคะ แบบนี้เลย แต่ว่าของเนื้อ glow จะเป็นพื้นผิวที่เรียบๆไปเลยนะคะตลับอันนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะ เวลาที่จะเปลี่ยน refill เราก็เปลี่ยนได้ง่ายนะคะ คือเราหมุนตรงเนี้ย เนี่ยหมุนเนี้ยค่ะ ก็ออกแล้วนะเราก็เปลี่ยน refill ได้ง่าย แล้วก็เวลาใส่เราก็ใส่ให้ตรงกับล็อกที่เขาทำไว้นะคะ แล้วก็ข้างในมีการแบบว่าปิดอะไรไว้แบบแน่นหนาเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยว่าสีเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยโทนออกเหลืองอยู่นะทุกคน อ่าเป็นสีมานี้ ลองเนื้อก่อน อันนี้ก็จะออกเหลืองเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่เหลืองมาก เป็นเหลืองแบบ เหลืองแบบโทนสีเนื้อนะคะ ส่วนกลิ่นเรียกว่าเนื้อ glow อ่ะกลิ่นเหมือนกับเนื้อ matte เลยนะลิคิดว่าเขาน่าใช้กลิ่นเดียวกันนะคะ กลิ่นหอมมาก กลิ่นแบบน่ารักน่ารักอะละมุน ชอบ อันนี้คือชอบมาก ชอบกลิ่นของเขาตั้งแต่เนื้อ matte แล้ว สังเกตนะคะว่าเนื้อ glow เนี่ยเขาจะช่วยเรื่องการกระจายแสงนะทำให้ผิวเราอะดูมีความผ่องขึ้นนะคะ มันจะดูขาวกว่าฝั่งนี้นะชัดเจนเลย แล้วก็เนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งความเหนอะหนะนะคะลิกจะแตะให้ดูเห็นไหม คือเนื้อเขาไม่ติดที่มือลิกเลยเนี่ยค่ะ แต่ว่ามันจะสัมผัสได้ถึงความชุ่มชื้นของเนื้อนะคะ เพราะว่ารุ่นเนื้อ glow เนี่ยจะมีความชุ่มชื้นกว่ารุ่นเนื้อ matte นะคะ ก็เทียบสีให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ เบอร์ สามสิบเอ็ด เอ็น ของเนื้อ glow เนี่ยโทนสีจะมีความสว่างกว่าเบอร์ สามสิบห้า เอ็น เนื้อ matte นะคะ ส่วนตัวลิกชอบ สามสิบห้า เอ็น มากกว่า เพราะว่าสีมันค่อนข้างจะพอดีผิวนะ แต่ว่า สามสิบเอ็ด เอ็น เนี่ยรู้สึกว่าจะแอบสว่างกับผิวไปนิดนึง เดี๋ยวลิจะเทียบโทนสีกับรองพื้น Innisfree ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นรองพื้นแบรนด์เกาหลีที่ลิกใช้แล้วรอดนะสำหรับสีนี้จะเป็นสี ดับเบิลยู สามสิบสาม นะคะ เดี๋ยวให้ดูสีกัน เพราะว่ารุ่นนี้ของ Innisfree อ่ะทั้ง cushion แล้วก็รองพื้นอ่ะสีจะเหมือนกันเลยนะคะ อ่าเทียบสีกันจะได้เห็นกันว่าเฮ้ยมันต่างกันขนาดไหนเผื่อใครที่อาจจะ เคยใช้รองพื้น Innisfree มาก่อนแล้วนะคะ ก็ได้เทียบสีได้ง่าย ต่างกันแบบเยอะอยู่เหมือนกันนะ อันนี้คือสี สามสิบเอ็ด เอ็น ของเนื้อ glow นะคะ อันนี้คือสี สามสิบห้า เอ็น ของเนื้อ matte และนี่คือสี ดับเบิลยู สามสิบสาม ของ Innisfree นะคะ เมื่อกี้ได้เห็นโทนสีไปแล้วนะคะ ว่าเป็นยังไงนะ ทีนี้เราก็มาลองบนหน้ากันบ้างนะคะ ว่าพอใช้บนหน้าจริงๆแล้วเนี่ยสีจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ผิวหน้าของลิมีการลงสกินแคร์แล้วก็กันแดดมาแล้วเรียบร้อย คือจะมีรอยแดงของการกดสิวนะ คือสิวเพิ่งขึ้นวันนี้เลยค่ะ แล้วก็มีรอยดำของผิวนะ ปกติแล้วสภาพผิวลิคือลิจะเป็นคนผิวผสมนะ จะมีความมันในส่วน T-zone นะคะ แล้วก็จะมีริ้วรอยบริเวณใต้ตาที่เห็นกันนะ แล้วก็จะมีผิวบริเวณหน้าผากอะค่ะ ที่มีริ้วรอยเล็กๆนะ คือผิวไม่ได้เรียบเนียนเท่าไหร่นะคะ ดูสีกันก่อน ก็ไม่ถึงกับฉ่ำมากนะทุกคน รู้สึกว่าเนื้อเขามันจะชุ่มชื้นกว่าเนื้อ matte นิดนึงนะคะ การปกปิดก็ปานกลางอย่างที่เขาบอกเลยนะ เพราะว่ายังมีเห็นรอยอะไรอยู่บ้างนะคะ คือถ้าเกิดว่าเทียบกับเนื้อ matte รู้สึกว่าเนื้อ matte จะปกปิดได้มากกว่านะ อันนี้คือเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าสี สามสิบเอ็ด เอ็น เนี่ยสว่างกว่าผิวลิกนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เฉดได้เลยนะคะ โดยส่วนตัวลิกรู้สึกว่าเขาเป็นเนื้อ glow ที่ให้ผิวที่ดูไม่ได้ glow ขนาดนั้นนะ เดี๋ยวคงต้องดูระหว่างวันอีกที อันนี้คือความรู้สึกแรกนะคะ ที่ใช้ในตอนนี้ เห็นไหมคะ เมื่อกี้จะมีความแดงจากรอยสิวนะ อันนี้ก็ช่วยอำพรางพวกรอยแดงได้อยู่นะคะ คือไม่ได้แบบว่าปิดรอยอะไรได้ขนาดนั้นนะ แต่คืออำพรางให้ความแดงของผิวเรามันดู มันดูเบาลงได้นะคะ เมื่อกี้จะมีความแดงกว่านี้ อย่างที่เห็นกัน หน้าขาวมากเลยอะและนี่ก็คือโทนสี สามสิบเอ็ด เอ็น นะคะ ที่ใช้บนหน้ากับผิวลิกนะ ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะว่าสีมัน ค่อนข้างจะสว่างกับผิวนะ คือไม่ได้รู้สึกว่าเหนอะหนะผิวหน้านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้มือจับอะมันจะมีความหนึบๆนิดนึง ทา cushion ตอนบ่ายสองโมงสิบหกนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบนึงตอนที่แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าผิวเป็นยังไงบ้างค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้ลิใช้แป้งฝุ่นเซ็ตผิวเบาๆเลยนะคะ เพราะรู้สึกว่าลิอยากได้ผิวที่มันมีความ matte ขึ้นกว่านี้หน่อย เวลาจับไปมันจะมีความหนึบๆนิดนึงนะคะ ก็เลยใช้แป้งฝุ่นนะ ซึ่งแป้งฝุ่นที่ใช้จะเป็นแป้งฝุ่นเจ้านางนะคะ รุ่นนี้นะ แล้วก็ makeup ในวันนี้นะคะลิไม่ได้แต่งอะไรเยอะเลยนะลิก็ใช้เป็นที่เขียนคิ้วอันนี้นะคะ ของแบรนด์ริคุนะ แล้วก็ใช้ blush on ของ ทรี ซี อี นะคะ สี Rose Beige นะ สีนี้นะคะ เอามาใช้ทาเปลือกตาแล้วก็ทาแก้มนะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ วันนี้ไม่ได้เขียนอายไลเนอร์นะ เป็นมาสคาร่าของ Tarte นะคะ อันเดิมเลย ชอบอันนี้นะ เพราะว่าปัดแล้วขนตามันงอนดี ส่วนลิปใช้ของ Baby Bright นะคะ เป็นสีเบอร์ศูนย์เจ็ดซูบากินะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ ลิปทาแบบ blend สีนะ
แดดวันนี้แรงมากๆนะคะ ดูจากแสงข้างหลังได้ แดดแรงมาก แล้วก็อันนี้ขอพูดนิดนึงคือลิรู้สึกว่า cushion เนื้อ glow อะตอนทาแรกๆอะลิไม่ค่อยชอบ finish ผิวเท่าไหร่ แต่ว่าพอผ่านไปสักพักหนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งอะรู้สึกว่าผิวเขาอะเริ่มเข้าที่นะคะ แล้วก็ดูสวยขึ้นนะ สีอะดูเข้ากับผิวลิกมากขึ้น แสดงว่าสีเขามันน่าจะมีความแบบเข้มขึ้นระหว่างวันเหมือนกันนะ เพราะว่ามันไม่ได้สว่างเหมือนตอนแรกๆแล้วนะคะ ผิวดีมาก cushion รุ่นนี้เวลาออกแดดแล้วผิวสวย เออ อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าผิวสวย อ่ะ ถือว่าสีนี้ซื้อมาแล้วยังยังมีความดีอยู่นะคะ คือตอนแรกมีความสว่างแต่ว่าพอแบบผ่านไปยังรู้สึกว่าเออมันมันโอเคกับผิวนะ มันยังแบบว่ายังใช้ได้อยู่ในชีวิตจริงนะคะ ตอนนี้เริ่มมีเหงื่อออกซึมๆแล้วนะคะ บริเวณไหล่ผมนะ แต่ว่าเนื้อ cushion เขาก็ไม่ได้ไหลมาตามเหงื่อนะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้มือในการซับเหงื่ออะไรเงี้ย มันก็จะมีแบบหลุดบ้าง แต่ว่าไม่เยอะ
เมื่อกี้นะคะ เหงื่อออกนะ จะเห็นนะคะ ว่าตอนนี้ผมของลิกมันจะมีความเปียกเห็นไหมคะ เนี่ยเปียกแบบอย่างนี้เลย แล้วก็จะเห็นวงตรงนี้นะ ชัดเจนเลยนะคะ นี่ เห็นได้เลยนะคะว่าถ้าเหงื่อออกแล้วอะค่ะ cushion ก็คือหลุดนะ แต่เวลาหลุดอะเขาไม่ได้แบบไหลเป็นสีของ cushion แต่ว่าถ้าเกิดเราแบบใช้แบบใช้มือในการซับเหงื่อ หรือว่าใช้ทิชชู่ซับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะหลุดไปนะคะแล้วทำให้มันจะมีแบบแหว่งเห็นอย่างนี้เลยนะก็ถ้าใครที่ใช้ก็อย่าลืมนะคะ พก cushion เอาไว้เติมกันระหว่างวันด้วยนะ เดี๋ยวจะเริ่มใส่หน้ากากแล้วนะคะ อันนี้คือหน้ากากที่ยังสะอาดอยู่นะคะ จะใส่หน้ากากตอนเวลา ห้าโมงยี่สิบเอ็ดนะคะ จะใส่ประมาณสองชั่วโมงนะ เดี๋ยวมาดูกัน เดตกันนะคะ เมื่อกี้ลิกไปหาหมอมานะ แล้วก็มีช่วงที่ถอดแมสออกไปบ้างประมาณสิบนาที เพราะว่าเจาะหูไปข้างหลังนะคะ ก็เลยต้องถอดหน้ากากออกนะ แต่ว่าโดยรวมแล้วอะค่ะ คือใส่หน้ากากประมาณเกือบเกือบสองชั่วโมงนะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า cushion เนื้อ glow เนี่ย เลอะแมสหรือเปล่านะ มาดูกัน
เลอะอยู่นะทุกคน แต่รู้สึกว่าเนื้อ glow อ่ะไม่ค่อยเลอะเท่ากับเนื้อ matte นะ มีเลอะบ้างแต่ว่าค่อนข้างน้อยถ้าเกิดว่าเทียบกับเนื้อ matte อันนี้ก็แปลกใจเหมือนกันนะว่าทำไมเนื้อ glow มันไม่ค่อยเลอะหน้ากากเท่าไหร่นะ ตอนนี้เวลาทุ่มยี่สิบหกนะคะ ทดสอบตั้งแต่บ่ายสองโมงสิบหกนะ ก็ผ่านมาห้าชั่วโมงแล้วนะคะ ผิวตอนนี้ก็อย่างที่เห็นเลยนะรู้สึกว่าหน้าไม่ค่อยมีความมันเท่าไหร่นะ จะมีแค่บริเวณ T-zone เนี่ยค่ะ นะไม่เยอะมากนะ แล้วก็การปกปิดก็ยังทำได้อยู่นะคะ
ตอนนี้สี่ทุ่มห้าสิบสามนาทีแล้วนะคะ ก็ผ่านมาประมาณแปดชั่วโมงกว่าๆเกือบเก้าชั่วโมงนะคะ และนี่คือผิวที่ยังไม่ได้มีการซับความมันหรือว่าเติมแป้งระหว่างวันเลยนะคะ จากที่ดูผิวเลยนะ คือลิรู้สึกว่ารุ่นเนื้อ glow เนี่ยใช้แล้วหน้าไม่ดูมันวาวหรือว่าดูมันเยอะเหมือนที่คิดแต่คือตอนแรกคิดว่าเฮ้ยเนื้อ glow มันน่าทำให้หน้าเราดูมีความมันระหว่างวันไหมแต่รู้สึกว่าพอลิใช้แล้วอะคือผิวที่ออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบดูโอเคมากๆเลยนะ ในเรื่องของสีอันนี้รู้สึกว่าสีโอเคขึ้นกว่าตอนที่แต่งหน้าใหม่ๆนะ แล้วก็จุดเด่นของ cushion เนื้อ glow ที่สังเกตได้เลยคือใช้แล้วหน้าไม่หมองนะคะ ดูแบบมีความกระจ่างใสทั้งวันเลย ถ้าหากว่าเทียบกับเนื้อ matte เนี่ยเนื้อ glow มันก็จะมีความเงาของผิวมากกว่านะคะ แต่ว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เรายังรับได้อยู่อะคือมันมีความมันที่ยังดูผิวสวย แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวแต่ละคนนะ บางคนที่อาจจะเป็นคนที่มีผิวมันมากเนี่ยใช้แล้วอาจจะมีความมันมากกว่านี้ก็ได้นะ แต่ว่าลิกมีผิวผสมนะลิรู้สึกว่าค่อนข้างจะโอเคกับผิวตัวเองตอนนี้นะคะ ก่อนที่จะซับความมันนะคะ ขอทดสอบกับจอมือถือกันบ้างนะคะ ว่าพอใช้แล้วเนี่ยมันจะแบบเลอะหน้าจอเยอะไหมนะ อันนี้คือหน้าจอก่อนทดสอบนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน เวลาคุยก็จะแบบแนบหน้าประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ผิวตอนนี้มันก็มีความมันด้วยเนาะ มันก็แบบเอ่อมีความใกล้เคียงแล้วเราใช้กันระหว่างวันอะไรอย่างนี้นะคะ หน้าเราอาจจะมีความมันบ้างอ่ะ นี่รู้สึกว่าเลอะหน้าจอเหมือนกับเนื้อ matte เลย นะ ประมาณนี้นะคะ เราก็มาซับความมันกันดีกว่าค่ะ มาดูกันว่าจะมีความมันประมาณไหนนะ นี่คือการซับความมันครั้งแรกของวันนี้เลยนะคะ และนี่คือความมันที่ซับออกมาได้นะคะ ก็จะมีเนื้อของ cushion เนี่ยติดกับซับมันมาบ้างนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ได้ดูคลิปเนื้อ matte ก็จะเห็นกันนะว่าผ่านไปประมาณแปดชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะ จะมีวงความมันที่น้อยกว่านี้นะ อันนี้ก็คือแบบประมาณแปดเกือบเก้าชั่วโมงนะ ก็คือจะมีความเยอะกว่า อันนี้ก็เป็นผลลัพธ์ของสภาพผิวลิกเองนะคะ พอซับความมันแล้วนะคะ ผิวก็คือกลับมาดู matte สวยเหมือนเดิมเลยนะ ส่วนตัวรู้สึกว่าไม่ต้องเติม cushion ก็ได้นะ เพราะรู้สึกว่าผิวหน้าโดยรวมเนี่ยก็คือเนื้อ cushion ยังคงติดกับผิวอยู่นะคะ ยังปกปิดพวกรอยดำอะไรได้อยู่นะ อาจจะมีแค่ในส่วน T-zone นะคะ ที่จะมีเนื้อ cushion ที่หลุดไปบ้าง cushion รุ่นนี้ถ้าเกิดว่าใช้แล้วออกแดดหรือว่าถ่ายรูปเนี่ยได้ skin ผิวสวยมาก มันจะเป็นผิวที่แบบ glow glow เงาเงาแบบกำลังดีค่ะ ไม่ดูว่าทำให้หน้าเราดูมันเยิ้มอะไรขนาดนั้นนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมาเติม cushion กันนะคะ
แล้วก็เติมไปในส่วนจมูกนะคะ เพราะว่าจะเป็นส่วนที่แบบ cushion ก็มีหลุดบ้าง ยังคงพูดคำเดิมนะคะว่ากลิ่นของ Laneige ทำดีมาก เนื้อ glow นี่คือกลิ่นเหมือนเนื้อ matte เลย แต่ว่าเขาก็มีน้ำหอมนะคะทุกคน ใครที่แพ้น้ำหอมก็อาจจะต้อง ทดลองในจุดเล็กๆดูก่อนนะ เผื่อใครอาจจะเป็นคนแพ้น้ำหอมนะ จะเห็นนะคะว่าพอเติม cushion ไปเนี่ย skin ผิวจะดูฉ่ำขึ้นมาทันทีเลย จากที่เมื่อกี้มันจะมีความ matte กว่านี้นะ รุ่นนี้มันจะเน้นในเรื่องของงานผิวที่ฉ่ำ glow สไตล์สาวเกาหลีนะคะ คือมันจะมีความชุ่มชื้นนะ ส่วนตัวรู้สึกว่ารุ่นเนื้อ glow เนี่ยจะเหมาะกับผิวแห้งถึงผิวผสมนะ ผิวมันเนี่ยคิดว่ามันอาจจะทำให้หน้าเนี่ยดูมันเกินไปดูวาวไปนะคะ วันนี้ก็เป็นการทดสอบวันแรกนะคะ เดี๋ยวลิจาทดสอบอีกวันหนึ่งนะคะ จะลองดูว่าใช้อีกวันหนึ่งแล้วเนี่ยผลลัพธ์เป็นยังไงนะ แล้วก็จะใช้แบบไม่แต่งหน้าให้ดูกันด้วยนะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูหน้ากากกันหน่อยนะ อันนี้ลิกใส่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ เอาออกเมื่อกี้นะ ก็จะมีเลอะติดด้วยนะคะ นี่เห็นได้ชัดเลย คือถ้าหากว่าไม่ได้ใช้แป้งเซตอะค่ะ มันก็จะเลอะออกมาเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าเมื่อวานที่ลองเนี่ยใช้แป้งฝุ่นในการเซตผิวเบาๆอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเลอะหน้ากากเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าพอเราไม่ได้ใช้แป้งรู้สึกว่ามันก็ติดเยอะเหมือนกันนะสำหรับเนื้อ glow นะคะ เมื่อกี้ก็จะมีเหงื่อออกบ้างเหมือนกันในบริเวณนี้นะคะ พอซับเหงื่อไปมันก็มีส่วนที่ cushion หลุดไปบ้างนะ จะมีตกร่องใต้ตาอย่างนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ใช้แป้งเซตเลยนะ มีตกร่องบ้าง บริเวณข้างจมูกก็ไม่ตกร่องนะคะ แล้วก็บริเวณหน้าแก้มนะ ผิวก็มีความเรียบเนียนดีนะคะ ตอนนี้เวลา สี่โมงสามสิบห้า แล้วนะคะ ก็ทดสอบมาประมาณ สาม ชั่วโมงแล้วนะ แล้วก็ลิยังไม่ได้มีการซับหน้าหรือว่าเติมแป้งระหว่างวันเลยนะคะ แล้วเมื่อกี้เพิ่งทำกับข้าวเสร็จไป จะเห็นนะคะว่าหน้าตอนนี้เงามากๆเลยนะ คือส่วนตัวรู้สึกว่าถ้าเกิดเซตแป้งอ่ะ มันจะมีความเงาที่น้อยกว่านี้หน่อยนะ แล้วก็นี่คือไม่ได้เซตแป้งไง มันก็จะแบบมีความเงาที่ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าบวกกับความมันผิวหน้าเรา แล้วก็บวกกับอากาศร้อนๆนะคะ แล้วเหงื่อออกด้วยนะ มันก็เลยจะ มีความเงาที่ดูแบบเงาขนาดนี้เลยนะคน แล้วก็อันนี้เหงื่อออกเห็นไหมคะ คือถ้าหากเหงื่อออกเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่หลุดไปเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่เป็นคราบในบริเวณข้างจมูกแล้วก็หน้าแก้มเลยนะ จะมีแค่ตรงใต้ตานะคะ เพราะว่าลิกจะมีริ้วรอยใต้ตาไง ถ้าเกิดว่าไม่ใช้แป้งมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มาซับเหงื่อกันหน่อยนะคะ นี่คือการซับเหงื่อรอบที่สองนะ เพราะว่ามีเหงื่อออกไปแล้วช่วงนึงตอนที่อยู่ข้างนอกนะคะ อ่ะโอเค เรียบร้อยนะคะ ก็จะมีสีของ cushion เนี่ยติดมาเหมือนกันนะ แล้วก็ตรงคอถ้าเกิดว่าใครเหงื่อออกเนี่ยมันก็จะมีเป็นคราบแบบตกล่องเส้นคอเหมือนกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของโทนสีที่ผ่านมาแล้ว สาม ชั่วโมงนะคะ ก็ยังคงในเรื่องของความผ่องของผิวไว้นะ ใช้แล้วหน้าไม่ได้ดูเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็สีมันจะมีความเข้ากับผิวอีกมากขึ้น จากที่ตอนแรกๆเนี่ยน่าจะมีความขาวกว่านี้นะคะ แวะมาเก็บพริกที่สวนแคนะคะ เรามาจิกพริกไว้ทำกับข้าว
ที่จริงพริกนี่เอาไปปลูกเป็นประดับก็ได้นะพี่ว่าเพราะมันก็มันมีสีสันไง
อืมเนี่ยถุงอยู่นี่ พริกสดๆจากสวนนะคะ เด็ดมาเอาไปทำกับข้าวนะคะ ยังมีอีกเยอะเลย เด็ดไปไม่หมด ให้ดูวิวตอนนี้ วิวดีมากๆเลย ตอนนี้เวลาห้าโมงสี่สิบสองแล้วนะคะ ก็ผ่านมาประมาณสี่ชั่วโมงกว่าๆแล้วนะ แล้วก็วันนี้มีซับเหงื่อไปสองรอบ แต่ว่าไม่ได้ซับความมัน แล้วก็ไม่ได้ซับแป้งระหว่างวันเลยนะคะ ผิวตอนนี้ก็อย่างที่เห็นเลย มันก็จะมีความฉ่ำๆนะ ตามเนื้อของเขาเลยนะคะ แล้วก็บวกกับความมันผิวหน้าด้วย มันก็ยิ่งทำให้หน้าดูมีความแบบฉ่ำมากขึ้นนะคะ แต่คืออันเนี้ยลิกไม่ได้ใช้แป้งเซตนะ มันก็จะดูมีความฉ่ำไปหน่อย ถ้าหากว่าเทียบกับตอนที่เพิ่งลง cushion ใหม่ๆกับตอนนี้ ตอนนี้รู้สึกว่าสีมันก็ดูพอดีกับสีคอลิกเลยนะ ถ้าใครที่อาจจะมีความกังวลว่าเฮ้ยระหว่างวันใช้ไปแล้วมันจะทำให้หน้าดูหมองคล้ำไหมก็อย่าลืมใช้แป้งในการเซตด้วยนะคะ อันนี้คือแบบพอใช้กับผิวลิกแล้วมันก็แบบพอดีกับผิวมากขึ้นนะ แล้วก็เรื่องของการปกปิดก็ถือว่ายังทำได้นะคะ ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มแล้วนะคะ ก็ทดสอบมาเกือบเก้าชั่วโมงแล้วนะหรือยังไม่ได้ซับความมันระหว่างวันเลย แล้วก็ไม่ได้เติมแป้งระหว่างวันนะคะ จะมีซับเหงื่อไปสองรอบนะ จากที่ดูเลยนะคะรู้สึกว่าสี cushion ของเขาเนี่ยมันจะมีความเข้มขึ้นระหว่างวันเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้ค่ะเฉดสีเบอร์นี้ตอนแรกที่ลิกใช้จะเห็นนะว่ามันสว่างกับผิวลิกนะ แต่พอผ่านไปเรื่อยๆจะเห็นนะว่าสีมันดูพอดีกับผิวลิกเลยลิกก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีความเข้มขึ้นอยู่เหมือนกันนะ cushion เนื้อ glow เนี่ยใช้มาทั้งวันแล้วนะ อันนี้คือไม่ได้ใช้แป้งเซตนะไม่มีปัญหาเรื่องของเป็นคราบหรือว่าตกร่องบริเวณตรงร่องแก้มหรือว่ารูขุมขนจมูกเลยนะ อันนี้ถือว่าให้ skin ผิวในระหว่างวันที่โอเคนะ คือมันไม่ทำให้ผิวเรามันดูเป็นคราบน่าเกลียดนะคะ แล้วก็บริเวณใต้ตานี้ก็จะมีตกร่องเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นปกติของใต้ตาลิกอยู่แล้วนะ มีริ้วรอยนะคะ แต่ถ้าเกิดใช้แป้งเซตมันก็จะช่วยลดในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่มันตกร่องใต้ตาได้ ส่วนบริเวณหน้าผากนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของ cushion ที่เป็นคราบตรงหน้าผากหรือว่าตกร่อง แล้วก็จะเห็นกันเลยนะว่าเนื้อ cushion น่ะหลุดไปจนหมดแล้วนะคะ เห็นไหม อันนี้คือสีผิวจริงของลิกเลยนะ เรามาซับความมันกันดีกว่านะคะ นี่จะเป็นการซับความมันครั้งแรกเลยนะ กิจกรรมวันนี้นะคะก็คือออกไปข้างนอกนะ มีแบบไปอยู่กลางแจ้งออกแดดอะไรด้วยนะคะ เหงื่อออกด้วยนะ แล้วก็มีอยู่ในบ้านนะคะ ก็คือจะเป็นกิจกรรมที่เจอทั้งความร้อน เจอทั้งความเย็นเหมือนกันนะคะ สลับกันไปนะ และนี่คือความมันที่ซับออกมาได้นะคะ ก็จะเห็นนะว่าเกือบเต็มแผ่นเลยนะ ก็ได้เห็นความแตกต่างกันเลยนะคะว่า cushion เนื้อ glow เนี่ยถ้าเกิดว่าใช้ร่วมกับการใช้แป้งฝุ่นเซตหน่อยเนี่ยมันจะช่วยให้ผิวเราอะค่ะ ควบคุมความมันได้นานมากขึ้น แล้วก็หน้ามันจะดูไม่ได้มีความมันเยิ้มจนเกินไปอะค่ะ อย่างวันนี้ไม่ได้ใช้แป้งเซตก็จะเห็นนะคะว่ามันดูหน้ามันอะมันดูหน้าว่าวาวเกินนะสำหรับผิวลิกเองนะ ถ้าเกิดว่าใครผิวแห้งเนี่ยอาจจะชอบก็ได้นะคะแต่คิดว่ามันน่าจะมาจากทั้งความมันผิวหน้าด้วย แล้วก็อาจจะมาจากทั้งในผลิตภัณฑ์ที่มีความชุ่มชื้นด้วยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เขาจะเน้นเรื่องให้ผิวมีความชุ่มชื้นนะคะ มันเลยทำให้แบบว่าซับออกมามันก็จะดูมีความมันที่ดูเยอะขึ้นนะคะ ผลลัพธ์ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวแต่ละคนนะ บางคนอาจจะมีความมันที่น้อยกว่านี้ก็ได้ หรือว่ามากกว่านี้ก็ได้นะคะ อันนี้ลิกก็พูดแล้วก็อ้างอิงจากสภาพผิวตัวเองนะคะ พอเติม cushion ไปจะเห็นนะคะ ว่ามันก็จะปกปิดผิวได้เพิ่มขึ้นนะคะ ผิวมีความเรียบเนียนขึ้น แล้วก็หน้าดูกลับมาผ่องขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ skin ผิวมันก็จะมีความฉ่ำขึ้นนะ คือดูฉ่ำกว่าเมื่อกี้ที่เราซับความมันไปอะเติมแล้วก็ไม่ได้ทำให้ผิวหน้าลิกมันดูหนา แล้วก็ไม่เป็นคราบเลยนะ ในเรื่องของ skin ผิว ถ้าเกิดว่าใครที่จะทาระหว่างวันอะไรเงี้ยโอเคมากๆ
ลิทา cushion เนื้อ glow ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงครึ่งบนหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบเรื่องการกันน้ำกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ว่ารุ่นนี้เขาไม่ได้เคลมเรื่องการกันน้ำนะ แต่อันนี้คืออยากทดสอบให้เผื่อใครอยากจะรู้นะคะ ว่าถ้าเกิดโดนน้ำแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้คือสภาพผิวก่อนโดนน้ำนะคะ จะเห็นนะว่ามี cushion เนี่ยติดผิวอยู่นะ นี่ ยังติดผิวอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าโดนน้ำแล้วเป็นยังไงบ้าง สำหรับ cushion เนื้อ glow นะ พอโดนน้ำรอบแรกนะคะ ก็ยังมี cushion ที่ติดผิวอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ก็มีส่วนที่หลุดไปตามน้ำบ้างเหมือนกันนะ โดนน้ำรอบที่สองนะคะ ก็ยังมีเนื้อ cushion ที่ยังคงติดอยู่กับผิวอยู่นะ แต่ก็มีส่วนที่หลุดไปบ้างนะคะ แล้วก็นี่นะคะจะเห็นนะว่าสีของน้ำเนี่ยมันจะมีสีของ cushion ที่ผสมกันมาบ้างนะคะ แต่ก็ยังมีส่วนที่ยังคงยึดเกาะกับผิวอยู่นะสำหรับเนื้อ glow เนี่ยดิว่าเขาก็พอกันน้ำได้เหมือนกันนะ แต่ถ้าหากว่าเทียบกับเนื้อ matte เนี่ยเนื้อ matte จะติดทนมากกว่า แล้วก็กันน้ำได้ดีกว่านะคะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการเช็ดทำความสะอาดกันบ้างค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะ อันนี้จะเป็นทิชชู่เปียกนะคะ จะเห็นเลยนะคะว่าเช็ดออกมาแล้วยังมี cushion ติดอยู่นะ เรื่องการเช็ดทำความสะอาดเนี่ยเช็ดออกได้ง่ายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ต้องใช้พวก makeup remover แล้วหรือว่าทิชชู่เปียกอะไรเงี้ยค่ะเช็ดนะ ถ้าเกิดว่าใช้น้ำเปล่าเนี่ยมันจะยังมี cushion เนี่ยที่ยังคงติดผิวอยู่เหมือนกันนะคะ เรียบร้อยนะคะ เช็ดออกมาแล้วก็จะมี cushion ติดมาอย่างนี้เลยนะ แล้วก็เช็ดออกง่ายนะคะ
หลังจากที่ทดลองใช้มาสองวันนะ เพื่อนๆก็คงได้เห็นผลลัพธ์กันไปแล้วนะคะ ว่าผลออกมาเป็นยังไงบ้างสำหรับผิวลิกเองนะคะ ทีนี้นะคะลิกก็ขอพูดสรุปโดยรวมเลยนะคะ ว่าใช้แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนะคะ ก็ในเรื่องของโทนสีก่อน แน่นอนว่าถ้าเกิดลิกซื้อเบอร์ สามสิบห้า เอ็น มาเนี่ยมันจะออกมาเป็นสีที่ค่อนข้างพอดีผิวแน่ๆ เพราะว่าทุกคนคงได้เห็นตอนที่ลิกใช้เนื้อ matte ไปแล้วนะคะ ว่าเนื้อ matte เนี่ยสีเบอร์ สามสิบห้า เอ็น เนี่ยเป็นสีที่ทาแล้วออกมาค่อนข้างพอดีผิวลิกเลย แต่ว่าลิกลองซื้อเบอร์ สามสิบเอ็ด เอ็น มาเพราะว่าลิกอยากรู้นะคะว่าโทนมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง ปรากฏว่าสีมันก็ยังสว่างกับผิวลิกอยู่นะ คือถ้าหากว่าใครที่มีเฉดสีผิวสว่างกับผิวลิกนะคะ ก็ลองดูบนสีนี้ก็ได้นะคะ เป็นเบอร์ สามสิบเอ็ด เอ็น นะคะ แล้วก็จากที่ดูนะคะ สี cushion ของเขาอ่ะมันจะมีความเข้มขึ้นเหมือนกัน เพราะว่าตอนที่ลิกทา cushion เนี้ยใหม่ๆอะค่ะ มันจะมีความสว่างกว่านี้ค่ะ การปกปิดของเนื้อ glow เนี่ยปกปิดในระดับปานกลางนะคะ คือปกปิดพวกรอยดำอะไรได้บ้างค่ะ แต่ก็ถ้าหากว่าเทียบกับเนื้อ matte รู้สึกว่าเนื้อ matte จะปกปิดได้มากกว่านะ อันนี้มันจะเน้นในเรื่องของการปกปิดที่ เป็น skin ผิวอะค่ะดูธรรมชาติดูใสๆคือถ้าหากว่าใครที่มีผิวหน้าดีอยู่แล้วเนี่ยเราไม่ต้องการปกปิดอะไรมากมายน่าชอบเนื้อ cushion อย่างนี้กันนะเพราะว่ามันจะได้เป็น skin ผิวที่มีความฉ่ำมีความเป็นธรรมชาติดูแบบเป็นผิวที่ดูไม่หนาด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีผิวมันเนี่ยส่วนตัวก็แนะนำว่าให้ลองเนื้อ matte ดีกว่าใครที่มีผิวผสมเหมือนกันนะคะแนะนำว่าถ้าเกิดใช้ cushion รุ่นนี้แล้วนะก็ใช้แป้งเซตด้วยนะคะมันจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยดูเป็น skin ผิวที่ไม่วาวจนเกินไปเวลาจับหน้าแล้วมันไม่มีความหนึบหน้านะคะคือมันไม่ได้มีความเหนียวเหนอะหน้าหรือว่าอึดอัดอะไรอย่างนั้นนะคะแต่คือเวลาจับหน้ามันรู้สึกหนึบๆอะซึ่งลิรู้สึกว่าควรใช้แป้งเซตหน่อยอะค่ะส่วนเรื่องการคุมมันเนี่ยเนื้อ glow เนี่ยรู้สึกว่าเฉยๆนะคะไม่ได้แบบเด่นเรื่องการคุมมันเท่าไหร่นะคือเขาจะเด่นในเรื่องของผิวฉ่ำวาวมีความชุ่มชื้นดูเป็น skin ผิวที่ธรรมชาติมากกว่าถามว่าเนื้อ glow เนี่ยใช้ในอากาศบ้านเราได้ไหมนะคะรู้สึกว่าก็ใช้ได้อยู่นะคะแต่ว่าต้องใช้ในช่วงอากาศหน้าหนาวอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องทำงานในห้องแอร์นะคะไม่ได้ต้องเจออะไรมากมายหรือว่าไม่ต้องเจอความร้อนอะไรเงี้ยอันนี้ก็คิดว่าเหมาะเหมือนกันแล้วก็เนื้อ glow เนี่ยความติดทนก็คือกลางๆเลยนะคะรู้สึกว่าไม่ค่อยติดทนมากนะคะคือถ้าหากว่าเหงื่อเราออกอะไรเงี้ยนะถ้าเราไม่ใช้แป้งอะไรเซ็ตเลยอย่างเงี้ยมันก็จะหลุดออกไปค่อนข้างเยอะแล้วก็แพ็กเกจนะคะแน่นอนว่าต้องชอบนะคะเพราะว่าซื้อมาเพราะแพ็กเกจเหมือนกันนะคะเป็นแพ็กเกจที่มีความแบบเรียบๆดีนะแล้วก็มีความน่ารักนะคะขนาดก็กระทัดรัดนะคะพกพาง่ายน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างเบาเลยนะคะแล้วก็มีกระจกอะไรมาให้พร้อมนะใช้งานง่ายนะคะแล้วก็พับเนี่ยใช้แล้วไม่บาดผิวนะคะใช้แล้วสบายผิวมากเลยแล้วก็ชอบตลับของเขานะคะที่เขาออกแบบมาให้เราเปลี่ยน refill ได้ง่ายนะเพียงแค่หมุนอย่างเงี้ยก็ออกแล้วนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ cushion แล้วค่ะคือเราสามารถจะเอาไว้ใช้ใส่อื่นต่อได้นะเห็นปะข้างในคือใส่ของอะไรได้อีกก็สำหรับเนื้อ glow นะส่วนตัวลิใช้แล้วก็ชอบเหมือนกันนะคะแต่ว่าต้องใช้ร่วมกับการใช้แป้งเซตนะมันจะโอเคมากกว่าการใช้เดี่ยวๆนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าเทียบกับเนื้อ matte นะคะลิชอบเนื้อ matte มากกว่านะเพราะว่าลิมีผิวผสมนะลิรู้สึกว่าเนื้อ matte เนี่ยทำมาแล้วมันพอดีกับผิวลิกดีค่ะคือมันได้ผิวที่ไม่ matte แห้งแล้วก็มีความชุ่มชื้นแล้วก็ดู skin ผิวสวยแล้วก็ชอบเรื่องความติดทนของเขาคือมันติดทนนานมากๆเลยถ้าเกิดว่าเทียบรุ่นนี้นะอันนี้ลิซื้อมาจาก Lazada นะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลอง search ชื่อได้เลยนะคะเดี๋ยวไงในเรื่องของข้อมูลสินค้าจะมีแปะไว้ให้เพิ่มเติมใต้คลิปนี้นะคะก็ตามไปดูกันได้นะใครที่เคยใช้แล้วนะคะฝากคอมเมนต์แชร์กันด้วยนะคะว่าใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะก็ถ้าหากว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะใต้คลิปนี้นะคะหรือถ้าหากว่าต้องการติดตามลิเพิ่มเติมสามารถติดตามไปที่ Facebook แล้วก็ Instagram ชื่อว่า Licktga นะคะสำหรับใครที่ติดตามกันทางช่อง YouTube นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าชื่นชอบช่องนี้นะก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะคะตรงปุ่มแดงๆด้านล่างนี้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะเวลาที่มีการอัปเดตคลิปจะได้มีการแจ้งเตือนไปนะวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะแล้วก็คลิปนี้เนี่ยค่อนข้างจะยาวเลยนะถ้าเกิดว่าใครดูถึงตอนนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะเราไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ